จูเนียร์เมขลาสานฝันเด็กไทย บินไกลสู่อเมริกา สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัว โครงการประกวดจูเนียร์เมขลา ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ภายใต้คอนเซปต์ Reborn เพื่อเฟ้นหาเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ อายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบหก ปีทั่วประเทศ ที่มีความสามารถโดดเด่น มีไหวพริบ และเอกลักษณ์ความเป็นไทย โดยเฉพาะการอ่อนน้อมถ่อมตน อาทิการไหว้ การยิ้ม และมารยาทดี โดยแบ่งการแข่งขันเป็น สาม รุ่น แยกชายหญิง ชิงเงินมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาท พร้อมรับประกาศนียบัตร มงกุฎ สายสะพาย และรางวัลพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย โดยที่ผู้ผ่านเข้ารอบตัดสิน มีสิทธิ์ได้รับเลือกไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับโครงการจูเนียร์เมขลาแบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม รุ่น แยกชายหญิงได้แก่ รุ่น Mini Junior Girl อายุ ห้าถึงเก้า ปี รุ่น Junior Girl อายุ สิบถึงสิบหก ปี และรุ่น Junior Boy อายุ ห้าถึงสิบหก ปี ซึ่งจะทำการแข่งขันมีความเท่าเทียมกัน โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็น สอง รอบ รอบแรกคือ รอบออดิชั่น แบ่งเป็น สอง รูปแบบ คือรอบออดิชั่น on stage และออนไลน์ ส่วนรอบตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แจ้งวัฒนะฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ส่วนเกณฑ์การตัดสินมีดังนี้ หนึ่ง บุคลิกภาพ สอง ความสวยงาม สาม ความสามารถ สี่ มารยาท ห้า ทัศนคติ โดยภายในงานมีเหล่าศิลปินดารา คนดังในแวดวงการบันเทิง รวมถึงเหล่าสปอนเซอร์ร่วมงานอีกมากมาย
ในนามสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะ วันนี้มาแถลงข่าวจูเนียร์เมขลา มีความรู้สึกดีใจครับที่สื่อมวลชนทั้งหลายให้ความสนใจนะฮะเพราะว่ารางวัลจูเนียร์เมขลาเนี่ยเป็นรางวัลของเด็กๆนะฮะเรื่องเราไม่ได้คิดไม่คาดฝันว่าเด็กๆเนี่ยจะมีความสำคัญแต่ว่าวันนี้มาสื่อมวลชนให้ความสำคัญเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะนิมิตที่ดีแล้วก็ สื่อทั้งหลายก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่าเมขลาจูเนียร์เมขลานี้เรารับตั้งแต่เด็กห้าขวบถึงหกถึงสิบหกขวบนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับเชิญนะฮะเชิญนะฮะผู้ปกครองพ่อแม่นะอยากให้เด็กเข้าสู่วงการบันเทิงก็เชิญเข้ามาได้เลยครับ